เดี๋ยวซ่อม PM ครับเพื่อนครับ PM ติดรถยนต์เนี่ยมีปัญหาที่ภาคจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวเครื่องนี้นะครับก็คงจะต้องดำเนินการตัวนี้มันน่าจะไม่ค่อยดีนะ ในส่วนของ ขาสวิตช์พวกนี้นะครับมันอาจจะ ลายวงจรขาดอยู่นะครับ เพื่อนก็คงจะต้องดำเนินการในส่วนนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของภาคจ่ายไฟเนี่ย นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะดูว่าทรานซิสเตอร์มันดีหรือไม่อย่างไรนะ พวกไดโอดอะไรพวกนี้นะครับ คือเดี๋ยวนี้มันไม่พร้อมใช้งานนะครับ ไม่พร้อมทดสอบด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์พวกนี้เลยนะเพื่อนนะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวโตขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็นเบอร์ 9013 นะครับ พวกลายวงจรอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ดูแลนะครับนะเดี๋ยวผมจะดูแลตรงนี้ด้วย นะครับนี่ก็คือการวางแผนการซ่อมเปลี่ยนลบทรานซิสเตอร์พวกนี้ออกเป็นเบอร์อื่นนะ ด้วยความชอบส่วนตัวพูดถึงนะครับ ตอนนี้มันเป็นเบอร์ C9013 นะครับ อันนี้มัน ต้องดูไดโอดด้วยนะไดโอดมัน อาจจะเสียหรือไม่อย่างไรได้ดูก่อนนะ โครงสร้างภายในเป็นแบบนี้นะครับ IC พวกนี้เบอร์เดียวกันหมดนะครับเป็น D4558 นะครับ D4558 นะครับเบอร์มันนะครับนะ เป็น IC แบบเบอร์ 4558นั่นแหละครับขึ้นต้นด้วยอะไรก็มาใส่ได้หมดแล้วพวกนี้ รวมไปถึงในส่วนของสวิตช์ตัวนี้น่าจะเข้าสนิมแล้วนะ นี่ต้องแกะออกมา volume พวกนี้ไม่รู้จะดีหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวซ่อมภาคจ่ายไฟก่อนเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ เบอร์ 9013 ทุกตัวเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเบอร์ใหม่ดีกว่า ทีนี้ก็มาดูอุ้ย อ๋อตัวนี้ขาเขาขึ้นมาสูงหน่อยมันก็เลยขยับได้นะครับ <laughs> นึกว่าเขาขาดเขาหลุดนะวงจรง่ายมากนะครับตัวนี้ ถ้าไฟไม่เข้าไฟไม่ออกมาทางนี้ก็เนี่ยทรานซิสเตอร์แต่ว่าผมก็ไม่ได้ดูหรอกตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็เลยไม่จำเป็นต้องดูมัน เบอร์ 9013 นะครับตัวนี้ NPN นะเพื่อนนะ NPN ทีนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับทรานซิสเตอร์ที่เอามาใส่ก็จะเป็นเบอร์ S8050 3 ตัวนี้นะครับนะก็ใส่เข้าไปแล้วที่เรียบร้อย ทีนี้ก็ยังไม่ได้ลองอะไรหรอก มันเป็นความชอบส่วนตัวซะก่อนนะครับ 9013 เนี่ยตัวเดิมนะครับทีนี้ก็ใส่ 8050 เข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ก็ผมถอดขาไดโอดพวกนี้ ไว้แล้วนะ ถอดไม่สมบูรณ์เลย ก็กะว่าจะวัดดูไดโอดพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับดูไดโอดด้วยเห็นมันเป็น มันจะเสียหรือเปล่านะแต่ว่ามันผมเห็นมันมีร่องรอยการทำนะครับแถวนี้ นะครับก็ลองวัดดูนะครับ ไดโอดพวกนี้การวัดก็เหมือนกับไดโอดทั่วๆไปนั่นแหละนะครับเป็นไดโอดเบอร์ 1N4148 ก็เหมือนกับการวัดไดโอดทั่วไปก็คือขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเลยนะครับ นี่นะเพื่อนๆตัวสีแดงเนี่ย เอาข้างไม่ขึ้นก่อนนะ ข้างไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลยถูกต้องนะครับ นี่ข้างที่มันขึ้นนะเนี่ยแบบนี้ที่ขึ้นอยู่ประมาณนี้นะ ไม่ใช่ขึ้นมาจนสุดเด้อ นะครับ ไม่ขึ้นอยู่ประมาณนี้ ดูด้วยว่ามันเท่ากันไหมนะเห็นไหมไดโอดดีไป ไดโอดดีนะครับ ทีนี้ก็มาดูหน่อยมาวัดความต้านทานตรง C นะครับตรง C เพื่อที่จะวัดดู IC นะมันช็อตไหมนะครับ วัดยังไงทีนี้ตรง C นี่นะเพื่อนตรง C เนี่ย วัดบวกกับลบมันนี่แหละครับบวกกับลบของ C บวกกับลบของ C แล้วก็บวกกับลบ จากบวกตัวนี้มาลบตัวนี้บ้างอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นการวัด IC นะครับวัด IC ในวงจร ตั้งมิเตอร์ เอาคูณ10ดีกว่าเนาะ วัดตรง C ก่อนนะครับตอนนี้ลอยไดโอดออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ วัดตรง C นะครับ ปึ๊บขึ้นอย่างนี้ขึ้นแล้วก็ลงด้านนี้ก็คงจะขึ้นอย่างนี้เลย ค้างอย่างนี้นะ ไป ขึ้นแล้วก็ลง ตัวนี้ขึ้น ดีเหมือนกันเว้ยแบบนี้เอามาดูตรงนี้บ้างไม่ช็อตนะครับตรงนี้ไม่ช็อต เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างขึ้นปุ๊บแล้วก็ลง สลับขาขึ้น ก็ค้างอย่างนี้เลยเว้ย แล้วทีนี้มาวัดตรง C เนี่ย ตรงขา4กับขา8ของ IC ขา4กับขา8ของ IC นะครับซึ่งมันเป็นขารับไฟนะครับ ขาที่จะต้องเอาไฟเลี้ยงนี่ขา8นี่ขา4นะ เอาขั้วบวกนี่ขั้วบวกนะครับบวกที่มันออกจากมิเตอร์ไว้ที่ขา8ลบมาที่ขา4ปึ๊บ โอ้ยสีมันช็อตแล้ว เห็นไหม มันขึ้นอย่างนี้วะเนี่ยสลับขาสลับขาถ้ายังขึ้นอีกนะ ช็อตนะ IC เนี่ย เห็นไหม IC มันช็อตแล้ว ตัวไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเกิดการช็อต ในตัว IC นะครับเพื่อนๆครับ แต่ถามว่าตัวไหนเป็นตัวช็อต ไม่รู้หรอกครับมันต่อขนานกัน ต่อขนานกันโดยไม่มีตัวต้านทานจำกัดกระแสใดๆทั้งสิ้นเลย เอาดูใหม่นะ ขา4กับขา8เนี่ยมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดว่าวัด4กับ8ถึงกันแบบนี้นะครับนะ มันจะไม่ได้ครับ โอ้เข้ากลับแล้วครับเพิ่นกลับแล้วเด้อ ครับผมกลับศรีสะเกษปีหน้าผมได้ไหมช่างว่ากันครับ นะครับ ให้ดูนะ ประมาณนี้เพื่อน ทีนี้ผมก็รู้แล้ววงจรมีปัญหาแล้วครับ IC ช็อตแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนี้นะครับ จะเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเลย ฉะนั้นแล้วเราต้องแยก ความต้องสงสัยออกเลยครับทีนี้ แยกไง ถอดขามัน ถอดขา8ถอดทั้งหมดไหมไม่อาจจะถอด3ตัวก่อนก็ได้4ตัวก่อนก็ได้ นะครับ เพราะอะไรครับถ้าเกิดว่ามันเห็นแล้วก็ <laughs> มันก็จะเห็นง่ายขึ้น <laughs> แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หยุดช็อตก็ถอดไป นะครับเอาสัก3ตัวก่อนนะเพื่อนนะ การค้นหาจุดเสียอย่างนี้ก่อนมันจะได้เร็วๆหน่อยนะ เอาถอดอย่างนี้ก่อนดีกว่านะเอาสัก3ตัวเอาตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะเอา3ตัวก่อนดีกว่านะครับ ถอดกี่ขาถอดขาเดียวแหละ ถอดเนาะ นี่ครับคือการแยกเช็ค ถ้าจะถอดหมดก็ได้นะใครว่างๆหน่อยก็ถอดหมดได้นะครับแต่ว่านี่ก็คือวิธีการค้นหาจุดเสียในรูป แบบของช่างวิทย์ได้อีกเหมือนกันนะ โอเคนะครับ นี่พยายามช้าแล้วนะ แต่ว่ามันจะทำให้คลิปวิดีโอผมยาวไปแล้วมันเวลามันก็จะไปไม่ได้ เพื่อนสังเกตไหม บางทีมันลงไม่ได้มันต้องแบ่งคลิปวิดีโอเป็น2ช็อต3ช็อต นะครับ1 2 3 3ตัวนี้ เห็นไหมไม่ใช่3ตัวนี้นะครับ1 2 3 3ตัวนี้เนี่ยถอดขา8มันออก จากวงจรทีนี้เรามาวัดดู ตัวนี้จงไว้อยู่เด้อนี่จงไว้อยู่จงไว้เพื่ออะไรมาวัดดู4กับ8โอ้ยไม่ใช่แล้ว ใช่ไหมดูนะ โอ้ยไม่ใช่แล้ว แสดงว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้ช็อตไอ้พวกที่ถอดอยู่เนี่ยเห็นไหมดู4กับ8ขึ้นอย่างนี้นะ4กับ8ตัวนี้เห็นไหมมันช็อตอยู่นะดูนะครับดู4กับ8ตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ตัวที่ถอดมี3ตัว1 2 3ถึงนี้เนาะ นะครับนะ2 3ตัวต่อมา โอ้เห็นไหมแล้วมันอยู่ตัวไหนครับทีนี้เนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนเวลาเช็คมันเป็นอย่างนี้แหละมันชี้จุดเสียไม่ได้ บางคนถามว่า PM ของผมมันใช้งานไม่ได้นะช่างวิทย์ ตัวไหนเสียครับถ่ายรูปมาให้ผมดูผมชี้ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าผมยังต้องถอดหาแบบนี้เลยเพื่อนเนี่ยแบบนี้ มันมีวิธีไหนที่มันจะทำได้แบบไม่ต้องถอดขาไหมมี เอาภาคจ่ายไฟมาต่อเข้า บวกลบ15 โวลต์เนี่ยมาต่อเข้าเอาแอมป์สูงหน่อยแล้วทีนี้มาดูว่าตัวไหนมันร้อน เห็นเหมือนกัน แต่การกระทำแบบนั้นมันจะทำให้มันเกิดการช็อตไปตัวอื่นด้วยมันก็ไม่เหมาะสมที่จะทำ นะครับ โอ้โห เห็นแล้วมั้ง เนาะน่าจะเห็นแล้วครับ เห็นไหม ตัวนี้ครับดูนะ เห็นไหมครับ โอ้ไม่ได้ ถ้าถอดตัวนี้แต่ที่แรกนะเพื่อน เห็นเลย ตัวนี้ช็อต นะถอดออกมานะครับปกติ4กับ8วัดจะไม่ค้างเติงเกิงนะครับนะ ผมถอดก่อนนะครับ ผมมี เทคนิคหลายเทคนิคอยู่นะเพื่อนนะ ก็จะ พยายามตัวไหนที่มันนึกขึ้นได้ก็จะเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนอาจจะใช้เทคนิค แบบอื่นอยู่อาจจะดีกว่านี้นะครับ แต่แน่นอนอยู่แล้วในการซ่อมแต่ละเครื่องมันไม่ได้ใช้เทคนิคเดียวๆ โอ้แบตจะหมดนะครับโอเคนะ นี่มันถึงไหนแล้วเนี่ยมันกี่นาทีแล้วเนี่ยฮะเขาถอดออกก่อนนะครับถอดออกก่อนเนาะ ตัวนี้ถอดออกมานะครับ วัดขา4กับขา8นะเพื่อนนะ นี่ครับ4กับ8เห็นไหมมันช็อตนะครับ เห็นไหม มันช็อตนั่นน่ะ4กับ8นะครับสลับขา เห็นไหมครับมันช็อตแล้ว นะครับ ตัวอื่นไม่ช็อตแล้วนะดูนะครับ4กับ8 4กับ8ขึ้นข้างหนึ่งขึ้นน้อยหน่อย ตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้ลอยขานะลอยขาแปะหรอก นะครับแต่ตัวนี้ในวงจรโอเคนะครับหายเห็นจุดเสียละ โอเคไหมนี่เนี่ย ในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ดำเนินการเปลี่ยนในส่วนของทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันทำงานได้ป่ะนะครับ แล้วก็จุดช็อตของโหลดของวงจรก็เห็นเป็น IC ที่เสียอยู่ นะครับ ก็ถอดออกมานี่ครับ แล้วทีนี้นะครับก่อนที่จะทำการลองเสียงหรือลองไฟอะไรต่อไปก็กะว่าจะดูแลจุดนี้ก่อนดีกว่านะครับ เห็นเป็น จุดบัตรกีแบบนี้อยู่เดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะครับ ทีนี้ค่อยใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็เอา IC มาใส่ วงจรมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับตัวนี้ ก็เลยทำเป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับ คือที่เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไปก็เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะส่วนบุคคลนะครับ เบอร์ 9013 ทำงานได้ก็ดีมีประสิทธิภาพ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้รู้สึกว่าประสิทธิภาพมันค่อนข้างที่จะสูงกว่า ก็เลยดำเนินการนะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ การวัดเปรียบเทียบกันระหว่างตัวมันเสียนะครับ นี่ก็คือตัวใหม่นะครับตัวใหม่ จะขึ้นแบบไหนเอาสีแดงมาใส่ขา8สีดำมา จิ้มที่ขา4ขึ้นแบบนี้ สลับมิเตอร์เอาสีดำมาที่ขา8บ้าง อุ้ยขึ้นหน่อยนึงนะเนี่ยขึ้นหน่อยนึงเห็นไหมอันนี้ตั้งคูณ10นะครับ ตัวนี้ตัวเสียแล้วนะครับตัวนี้ตัวช็อต4กับ8ก็จะแบบนี้เลยสลับมิเตอร์ก็ นี่เลยนะครับนี่เสียแล้ว ดำเนินการเอาใส่นะ นี่ ใส่ง่ายมากเลยอย่าลืมบัตรกรีนะครับอย่าลืมนี่ นี่ ตัวนี้ก็คือในส่วนของ IC ช็อตนะครับ IC ช็อตแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วทีนี้เราก็ดำเนินการนะครับเอาสายไฟมาต่ออะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ก็ลองเปิดไฟดูนะครับเพื่อนๆ มีไฟเข้านะครับมีไฟเข้า มีหอดสีแดงสีน้ำเงินสลับกันสวยงาม ทีนี้ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่50โวลต์แบบนี้นะครับ เราก็วัดขา4เป็นขั้วลบขา8เป็นขั้วบวกนะครับ โอ้35โวลต์ ในส่วนนี้ก็คือมันสัมพันธ์กับแรงดันไฟเข้ามาด้วยนะครับถ้าแรงไฟมันต่ำลงไฟตัวนี้ก็ต่ำลงด้วยไหมดูนะเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูไฟเข้านะครับนะ ไฟเข้าแบตเตอรี่รถยนต์ก็ประมาณ12โวลต์นะ เว้ยนี่มัน15แล้วเว้ยเอาไฟลดลงมาหน่อยนึงนะ เอาลดลงอีกลดนี่เอา12โวลต์นะ นี่อินพุตประมาณ12โวลต์นะครับ ไฟก็จะได้ตรง IC นี้ได้เท่าไหร่ เห็นไหมเห็นไหม24โวลต์เห็นไหมมันไม่ได้ควบคุมแรงดันนะครับภาคจ่ายไฟแบบนี้ ไฟเข้ามามากมันก็ออกมากเหมือนกันเนี่ย ไฟน้อยมันก็ออกมาน้อยนะครับตอนนี้ แล้วทีนี้เขาก็ไปโมโดยการใส่ C เยอะๆเพื่อไม่ให้เกิดการแปรผันผกผันของแรงดันไฟให้ไฟมันนิ่งก็เลยใส่ C ตัวใหญ่ใส่ C เอามาห้อยไว้เหมือนไส้กรอกอะไรก็หวานไปนั่นก็คือการโม ทีนี้นะครับภาคจ่ายไฟทำงานแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการทดสอบเสียงอะไรต่างๆนะครับก็ แค่นั้นเองนะครับเพื่อน PM ก็โอ้ยทำไมมันเล็กอย่างเงี้ยเนี่ยนะ <laughs> มันหน่อยไปหน่อย นี่ ใช้งานได้แล้วนะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ เปลี่ยนทันเตอร์เป็นจาก C9013 เป็น S8050 นะครับนะเพื่อความคักของตัวผมเอง แล้วก็ในเวลานั้นนะครับก็เช็คมาเช็คมาแล้วก็มาเจอในส่วนของ IC op amp ที่มีปัญหาอยู่ ก็ทำการเปลี่ยน IC op amp ตัวนี้ ซึ่งตัวเดิมมันช็อตแล้วก็โหลดไฟด้วยเนี่ย แล้วมันก็ดังนะพูดถึงนะ <laughs> โอเคมันก็ใช้งานได้ ก็ช่างวิทย์เรื่องทางคงต้องจากไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปดีกว่า สวัสดีครับ
Silakan, dorong dong.